ตามรอยธรรมในกระแสแห่งกาลตอนที่ 11 ศาสนาเคลต์และนอร์สยุคแรก เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาภาพจะขอนำพาทุกท่านเดินทางสู่ยุโรปเหนือในยุคเหล็ก พบกับศาสนาเคลต์และนอร์สยุคแรก โลกคู่ขนานแห่งพงไพร และโศกนาฏกรรมแห่งวัลฮัลลา เพื่อทำความเข้าใจในสองโลกทัศน์ที่แตกต่าง แต่ก็มีรากเหง้าร่วมกันในการเคารพต่อพลังแห่งธรรมชาติและความกล้าหาญ กระแสแห่งกาลได้นำพาเรามาสู่ช่วงเวลาประมาณ 800 ปีก่อนคริสตกาล และต่อเนื่องไปอีกนับพันปี เป็นยุคสมัยที่เกิดขึ้นร่วมสมัยกับยุคอุปนิษัทในอินเดียและยุคคลาสสิกของกรีก ณ ดินแดนยุโรปเหนือที่ยังคงปกคลุมด้วยป่าทึบ ชนเผ่าอินโดยุโรเปียนสองกลุ่มใหญ่ คือชาวเคลต์และชาวเจอร์แมนิก ซึ่งต่อมาคือชาวนอร์สหรือไวกิ้ง ได้พัฒนาความเชื่อของตน ที่แม้จะไม่มีการจารึกเป็นคัมภีร์ แต่ก็เปี่ยมด้วยพลังและจินตนาการ อะไรคือเหตุปัจจัยที่หล่อหลอมความเชื่อของพวกเขา คำตอบนั้นอยู่ที่สภาพแวดล้อมที่โหดร้าย และโครงสร้างสังคมแบบชนเผ่า ที่ให้ความสำคัญต่อเกียรติยศและความกล้าหาญของนักรบ 1. ศาสนาของชาวเคลต์ วิถีแห่งดรูอิดและโลกอื่น ชาวเคลต์ผู้ครอบครองดินแดนตั้งแต่หมู่เกาะบริเตน ไอร์แลนด์ ไปจนถึงฝรั่งเศส มีโลกทัศน์ที่ผูกพันกับธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง ป่า แม่น้ำและเนินเขา ล้วนเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หัวใจของพวกเขาอยู่ที่ความเชื่อในโลกอื่น หรือ the other world ดินแดนคู่ขนานของเหล่าเทพและภูตพราย ที่ซ้อนทับอยู่กับโลกของเรา นี่คือเหตุปัจจัยที่ทำให้ศาสนาของพวกเขามีลักษณะลี้ลับ และให้ความสำคัญต่อนักบวชดรูอิด ผู้ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างสองโลก ปลายทางของชีวิตจึงไม่ใช่การหลุดพ้น หากแต่คือการรักษาสมดุลกับโลกอื่น และเชื่อในการเวียนว่ายตายเกิด ที่ดวงวิญญาณจะเดินทางไปมาระหว่างสองโลกนี้ 2. ศาสนาของชาวนอร์ส วิถีแห่งไวกิ้งและวันสิ้นโลก ในขณะเดียวกัน ณ ดินแดนสแกนดิเนเวีย ชาวเจอร์เมนิกเหนือหรือชาวนอร์ส ได้สร้างโลกทัศน์ที่ดุดันและหม่นหมองกว่า จักรวาลของพวกเขาคือสมรภูมิรบระหว่างเหล่าเทพเจ้าแห่งแอสการ์ด เช่นโอดินและธอร์ กับเหล่ายักษ์และอสูรร้าย เหตุปัจจัยที่สำคัญคือสภาพอากาศที่หนาวเหน็บและอันตราย ซึ่งหล่อหลอมให้พวกเขามองว่าจักรวาลนี้กำลังดำเนินไปสู่โศกนาฏกรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ นั่นคือแร็กนาร็อก วันสิ้นโลก ที่ซึ่งฝ่ายเทพเจ้าจะต้องพ่ายแพ้และถูกทำลายล้าง ด้วยโลกทัศน์เช่นนี้ ปลายทางสูงสุดของนักรบไวกิ้งจึงมิใช่ความสุขสงบ หากแต่คือการได้ตายอย่างมีเกียรติในสนามรบ เพื่อที่จะได้รับการเลือกจากเหล่าวันคีรี ไปร่วมทัพกับเทพโอดิน ณ โถงวีรชนวันฮัลลา ที่ซึ่งพวกเขาจะได้ฝึกฝนฝีมือ เพื่อรอเข้าร่วมในมหาสงครามครั้งสุดท้าย แม้จะรู้ทั้งรู้ว่าต้องพ่ายแพ้ก็ตาม เกียรติยศและความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับชะตากรรม คือคุณธรรมสูงสุด ความเชื่อของทั้งชาวเคลต์และชาวนอร์สนี้ แม้จะดูเหมือนเป็นเพียงเทพปกรณัมแต่ก็ได้กลายเป็นเหตุปัจจัยสำคัญ เป็นดั่งจิตใต้สำนึกทางวัฒนธรรม ที่ยังคงส่งอิทธิพลต่อวรรณกรรม ศิลปะ และแม้แต่ขบวนการศาสนาใหม่ เช่น ศาสนาวิคคา ในโลกตะวันตกมาจนถึงทุกวันนี้ มันคือเสียงสะท้อนจากยุคสมัย ที่ซึ่งความกล้าหาญและสายสัมพันธ์กับธรรมชาติ คือหัวใจของการดำรงอยู่ ในขณะที่ยุโรปเหนือยังคงปกคลุมด้วยตำนานแห่งเทพและนักรบ ณ ดินแดนภารตะ การปฏิวัติทางความคิดในยุคอุปนิษัทกำลังจะก่อให้เกิดทางออกใหม่ ใหม่จากวงล้อแห่งสังสารวัฏในตอนต่อไป เราจะเดินทางกลับสู่ดินแดนภารตะอีกครั้ง เพื่อเป็นประจักษ์พยานถึงการอุบัติขึ้นของมหาบุรุษ ผู้จะเสนอทางแห่งการหลุดพ้นที่ตั้งอยู่บนรากฐานของอหิงสาอันสมบูรณ์ เราจะไปสำรวจศาสนาเชน ณช่วงเวลาประมาณ 600 ปีก่อนคริสตกาล ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร